เด็กๆ คะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสก่อนนะคะ ช่วงนี้เกิดโรคระบาดโควิด -19 ต้องป้องกันตัวเองนะลูก คุณครูขออนุญาตเก็บแมสก่อนนะคะลูกขา สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ครูสาวหรือครู Malinee Sriprasert นะคะลูก ครูของเด็กๆให้ค่ะลูกขา สวัสดีคุณครูหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พร้อมหรือยังเลยคะลูก วันนี้ทานข้าวกันหรือยังคะลูกขา คงจะทานแล้วนะคะป่านนี้นะลูกนะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การทำงานของอวัยวะของร่างกายค่ะลูกขา เมื่อวานเด็กๆจำได้ไหมคะลูก คุณครูสอนเกี่ยวกับหน้าที่ การทำงานของอวัยวะของร่างกายส่วนใบหน้าใช่ไหมลูกคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนหน้าที่การทำงานของอวัยวะส่วนล่างนะคะลูก ก่อนอื่นคุณครูก็จะร้องเพลงให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นเพลงมือนะคะ มือนะลูกนะคะ นักเรียนฟังแล้วก็ทำตามคุณครูนะคะลูก มือของฉันนั้นมีสองมือ นี่มือซ้าย นี่มือฟ้า มือของฉันมีนิ้วทั้งห้า ก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มือ อีกเที่ยวนะคะ มือของฉันนั้นมีสองมือ นี่มือซ้าย นี่มือฟ้า มือของฉันมีนิ้วทั้งห้า ก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มือ นักเรียนคะ อวัยวะนะคะของเรานะคะ ก็คือมือค่ะลูก นักเรียนมีมือไหมคะลูก มือของนักเรียนมีกี่ข้างคะลูกคะ มีสองข้างใช่ไหมลูก สองข้างมือสองข้างเท่ากับเลขอะไรคะลูกคะ บอกคุณครูหน่อยสิลูก มือสองข้างของนักเรียนนะคะ ก็เท่ากับ เลขสองใช่ไหมคะ มือสองข้างเท่ากับเลขสองใช่ไหมคะลูก ไหนยกขึ้นมาสิคะ นี่ค่ะมือสองข้างของนักเรียนนะคะ มือข้างซ้าย มือข้างฝานะคะลูก แล้วก็นักเรียนก็มีนิ้วมือด้วยนะคะ นิ้วของนักเรียนแต่ละข้างก็มี5นิ้วใช่ไหมลูกคะ ทางนี้ก็5ทางนี้ก็5นะคะ เอ๊ะแล้วหน้าที่ของมือไว้ทำอะไรคะลูกคะ มือของนักเรียนไว้ทำอะไรคะลูก บอกคุณครูหน่อยสิคะ ถ้าเราไม่มีมือนี่ค่ะนักเรียนลองคิดดูสิคะ ถ้าเราไม่มีมือเราจะจับสิ่งของได้ไหมคะ เราทำงานได้ไหมคะ เราจับช้อนมาทานข้าวได้ไหมคะลูก เราจะจับดินสอมาเขียนหนังสือได้ไหมคะ เราจะจับแก้วน้ำมาดื่มน้ำได้ไหมคะ คงไม่ได้เพราะฉะนั้นมือของเราเอาไว้จับสิ่งของนะคะลูกไว้ทำงานไว้จับสิ่งของไว้จับดินสอไว้จับสีไว้จับช้อนทานข้าวไว้จับสิ่งต่างๆนะคะลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนขา มือของนักเรียนสำคัญมากนักเรียนต้องรักษามือไว้ให้ดีนะคะลูกต่อไปนะคะสิ่งสำคัญก็คือเท้าไว้ลูกเท้าของนักเรียนนะคะ เท้าของนักเรียนเนี่ยสำคัญมากเลยลูกค่ะเอาไว้รองรับ ส่วนต่างๆของร่างกายลูกเท้าเนี่ยอยู่ล่างสุดเลยถ้าเราไม่มีเท้าเราเดินได้ไหมคะลูก เราเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ เราเดินไปไหนมาไหนเราวิ่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้โอ้ยมาโรงเรียนได้ยังไงอ่ะลูกถ้าเราไม่มีเท้าเพราะฉะนั้นเท้าของนักเรียนมีไว้ทำอะไรคะมีไว้รองรับส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็ไว้เดินไว้วิ่งไว้รับน้ำหนักใช่ไหมคะลูกคะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่านักเรียนไม่มีเท้านักเรียนคงลำบากมากเลยต้องรักษาเท้าไว้ให้ดีนะลูกคะเห็นไหมคะลูก นะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานักเรียนต้องรักษาไว้ให้ดีนะคะลูกขา เอาละค่ะวันนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียนเพียงแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกและก็รู้จะได้รู้ว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรค่อยติดตามคุณครูอีกนะคะพรุ่งนี้นะคะลูกสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ